ผมก็ไม่สามารถบอกอะไรได้มาก แต่ ต้องใช้เวลาของท่านเองว่าจะทำยังไงให้สี่มุมเนี่ย มันมาอยู่อย่างนี้ได้ นี่ขั้นตอนที่1นะครับ ฝึกขั้นตอนที่นี้ ขั้นตอนนี้ให้ได้ก่อน ขั้นตอนนี้ได้แล้วก็ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นสูตรต่างๆละ ทีนี้สี่มุมได้แล้ว ผมเลือกเอาสีน้ำเงินนะครับ แต่ทีนี้ถ้าสมมุติว่าไอ้ตรงกลางไม่ใช่สีน้ำเงินเนี่ยเราหาสีน้ำเงิน ให้เลื่อนมาอยู่ตรงกลางอันนี้ซะให้มันเพื่ออะไรเราจะได้รู้ว่าสีตรงข้าม ฝั่งนี้มันจะคือสีอะไรคือสีเขียวใช่ไหมครับ แกนเนี่ยมันจะไม่เปลี่ยนสำหรับ3คูณ3คูณ3นะ3คูณ3เนี่ยมันจะ ถ้าตรงนี้เป็นสีอะไรตรงฝั่งตรงข้ามมันก็จะเป็นอีกสีหนึ่ง ซึ่งจะดูง่ายนะครับ นั้นฝั่งตรงข้ามเราก็ต้องทำสีเขียว ให้ได้สี่มุมเหมือนกัน แต่ทีนี้มันไม่ต้องทำอะไรมากนะครับ มันมีอยู่แล้วตำแหน่งเนี้ย นะฮะเห็นไหมสีเขียวเนี้ยอันนี้แต่ว่ามันอยู่สลับที่กันอย่างนี้ พอเป็นอย่างนี้เราก็ไปดูสูตรนะครับ ดูสูตรที่เขาว่าด้านล่างนะฮะ แล้วก็พลิกดูสูตรด้านล่าง ด้านล่างเขาว่าไง ที่ถูก2อัน 1มุมถูก ข้อ2ไม่มีมุมใดถูกข้อ3ข้อ3ไม่มีมุมถูก ข้อ4มีมุมถูกเหลือ2มุมแยกกันนะครับ อันนี้ก็คือ เข้าหลักข้อที่4ก็เขาให้ถือ ด้านถูกไว้อย่างนี้2อัน ตามรูปนี้นะด้านถูก ครบ สองมุมแยกกันก็คือสังเกตว่ามันจะแยกกันอยู่อย่างนี้โอเค ไปสูตรที่4นะฮะ อยู่ที่หน้าที่3นะครับ ก็คือหมุนด้านนี้ไป1ครั้ง หมุนด้านบน1ครั้ง หมุนด้านข้างลงมาหมุนด้าน1หมุนด้านหน้าไปทางนี้ หมุนด้านบน1หมุนด้าน นี้อีก1สังเกตไหมครับสีน้ำเงินกับสีเขียวพลิกหน้าขึ้นมาแล้ว ครับ น้ำเงินพลิกเขียวพลิกแต่ทีนี้ ข้อต่อไปนะครับ หลังจากอันนี้ เราก็ไปหน้าต่อไปเลย